นายดุษฎีพรสุขสวัสดิ์รองเลขาธิการกกต.ด้านกิจการสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัยแถลงผลการพิจารณาสำนวนคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งว่าที่ประชุมกกต.มีมติสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหรือให้ใบแดงพร้อมดำเนินคดีอาญานางสาววิลดาอินฉัตร สวศรีสะเกษจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีให้นายอริสมันต์ พงษ์เรืองรองแกนนำนปชนำแผ่นซีดีไปแจกให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเพื่อจูงใจผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนเลือกตั้งให้และกรณีรู้เห็นเป็นใจให้นายอริสมันหาเสียงด้วยวิธีการใส่ร้ายคู่แข่งและหลอกลวงผู้มีสิทธิ์เพื่อจูงใจผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนให้กับตนเองซึ่งกกต.ได้สั่งให้มีการดำเนินคดีอาญานายอริสมันในกรณีดังกล่าวด้วย นายดุษฎีกล่าวว่ากกต.ยังสั่งให้มีการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหรือให้ใบแดงและดำเนินคดีอาญากับนายศักดาศรีวิริยะไพบูลย์สวระนองจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีรู้เห็นเป็นใจให้ผู้สนับสนุนทำปฏิทินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีภาพตราสัญลักษณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ภาพถ่ายอดีตสสระนองและภาพถ่ายของตนเองไปแจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อจูงใจผู้มีสิทธิเลือกตั้งโดยทั้งสองกรณีกกต.จะส่งเรื่องให้ศาลฎีกาพิจารณาหากศาลมีความเห็นตามที่กกต.เสนอก็จะดำเนินคดีอาญาต่อไป ทางนี้กกต.ยังมีสำนวนคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสวเหลือค้างพิจารณาอีกหนึ่งสำนวนส่วนคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสสในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหลือ ห้า สำนวนแยกเป็นสำนวนที่รอการพิจารณาของกกต.สองสำนวนและอีกสามสำนวนอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนคือกรณีร้องคัดค้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีทัวร์นกขมิ้นและคดีการใช้สื่อของรัฐหาเสียงเลือกตั้งรวมถึงคดีร้องคัดค้านเจ้าหน้าที่พรรคประชาธิปัตย์แถลงข่าวจงใจใส่ร้ายป้ายสีพรรคการเมืองอื่น